สวัสดีครับ นี่คือคลิปรายการเรื่องเล่าผ่านเคส ผมหมอเม่นครับ วันนี้เราเสนอตอนสองนะครับ ใส่รากฟันเทียมอย่างไรให้เหงือกไม่ร่น ตอนสองเรากำลังจะคุยเรื่องของเหงือกร่นที่เกิดจากการฝังรากเทียมสองซี่หรือสองรากติดกัน ทำไมเหรอครับ ลองสังเกตเห็นไหมครับ รากเทียมกับฟันหน้าล่างสองซี่นี้ทำติดกันนะครับแต่กลับกลายมีเรื่องของเหงือกร่นจนเห็นส่วนของแกนฟันเทียมเป็นส่วนของโลหะไทเทเนียมโผล่ขึ้นมา เพราะโดยธรรมชาติอย่างที่เคยคุยครับ ดอกเตอร์ธนาวได้ออกบทความในปี สองพันสาม ว่าเมื่อมีการฝังรากเทียมแล้วมีการใส่ครอบฟันเทียมนะครับ เราจะเกิดกระดูกละลายรอบๆ top ของรากเทียมอีก หนึ่งจุดสี่ มิล นั่นคือเหตุผลที่ระยะที่ระยะห่างระหว่างฟันธรรมชาติกับรากเทียมที่ฝัง หรือรากเทียมกับรากเทียมที่ฝังติดกันจำเป็นต้องมีระยะห่างที่เหมาะสม มาดูภาพนี้อาจจะเข้าใจง่ายขึ้นครับ ถ้ารากเทียมจะต้องอยู่ฝังชิดหรือติดกับฟันธรรมชาติ ต้องมีระยะห่างอย่างน้อย หนึ่งจุดห้า มิล แต่ถ้ารากเทียมสองตัวฝังติดกันในตำแหน่งฟันซี่ติดกันจำเป็นต้องมีระยะห่างอย่างน้อย สาม มิล เพราะถ้าเราฝังรากเทียมแล้วมีกระดูกละลายรอบๆ หนึ่งจุดสี่ มิล เรายังเหลือส่วนของขอบกระดูกเปลือกนอก เพื่อเป็นที่ support ของเหงือก นี่คือประเด็นนะครับที่ทำให้เวลาฝังรากเทียมชิดกันเกินไปแล้วเหงือกร่น เรามาดูครับผมมีเคสตัวอย่างอยู่สองเคส เริ่มต้นจากเคสคนไข้ชายวัยห้าสิบที่เคยมีสะพานฟันหน้าสี่ซี่ นี่คือฟันเขี้ยวข้างขวา นี่คือฟันหน้ากลางข้างซ้าย เกิดเหตุการณ์ฟันผุใต้สะพานฟันนะครับ แล้วจำเป็นที่จะต้องเปลี่ยนฟันปลอมชนิดใหม่ ซึ่งคนไข้อยากได้ฟันติดแน่น เพราะฉะนั้นเมื่อมีการฝังรากเทียมเราต้องถ่ายสามมิติก่อนครับ ฟันเขี้ยวบนนะครับ ฟันหน้ากลางขวา แล้วนี่คือบริเวณซี่ที่สามหรือรากเทียมตัวที่สามที่เราคิดจะฝังอยู่ในตำแหน่งฟันหน้ากลางข้างขวาเมื่อมีการผ่าตัดรากเทียมครับ เคสนี้ความตั้งใจเลยนะครับ เราจะมีการฝังรากเทียมให้มีจำนวน support พอ ฝังให้รากเทียมมีการยึดแน่นดีพอนะครับ โดยซี่หนึ่งสามคือเขี้ยว ใส่เส้นผ่าศูนย์กลาง สี่ มิล ซี่สองหนึ่งใส่เส้นผ่าศูนย์กลางของรากเทียม สามจุดห้า มิล ส่วนหนึ่งหนึ่งเป็นตัวที่กระดูกบางเราใส่รากเทียมเล็กช่วย ส่วนกระดูกที่หวำแหว่งไป เราใช้วิธีปลูกกระดูกช่วยครับ เพราะเรารู้แล้วว่าเราต้องมีความหนาของเนื้อเยื่อทั้งกระดูกเหลือดีพอเพียงนะครับ เพื่อที่จะทำให้การอยู่ตัวของเหงือกและกระดูกไม่ร่นนะครับ ตามสภาพหลังจากการใช้งาน เพราะฉะนั้นการปลูกกระดูกก็เกิดขึ้นครับ เราใช้เม็ดกระดูกสังเคราะห์นะครับ ผสมน้ำเกลือ โบกหรือปูบนส่วนที่กระดูกหวำหรือแหว่งไปปิด top ของกระดูกที่ปลูกด้วยแผ่นคอลลาเจน เพื่อป้องกันการที่เซลล์เหงือกจะเข้าไปรบกวนการหายของเซลล์กระดูก ขณะเดียวกันครับ เราสามารถต่อสะพานฟันชั่วคราวบนรากเทียมได้เลย เพียงแต่ช่วงเวลานี้สะพานฟันตัวนี้เอาไว้ยิ้มครับ กัดเคี้ยวใช้งานไม่แนะนำครับ สี่เดือนผ่านไปครับ คนไข้เรานัดกลับมาเพื่อที่จะมาทำการพิมพ์ปากตำแหน่งรากเทียมที่เราเคยฝังนะครับเราเราจะได้สภาพเหงือกที่มีการหายสมบูรณ์พอประมาณ เพื่อที่จะทำสะพานฟันนะครับชุดใหม่สี่ซี่บนรากเทียมสามตัว และนี่ก็คือภาพนะครับหลังจากการที่เราฝังสามรากเทียมปลูกกระดูกนะครับแล้วก็เราใส่สะพานฟันเซรามิกสี่ซี่ เมื่อย้อนกลับไปดูภาพสามมิติเปรียบเทียบครับนะครับจะเห็นได้นะครับว่ารากเทียมที่เราใส่อยู่ในแนวแกนที่เหมาะสม พร้อมกับมีความหนาของกระดูกที่เราปลูกเพิ่มเติม สี่สัปดาห์ผ่านไปเรานัดคนไข้มาตรวจเช็คการสบฟันครับสิ่งที่เรามองเห็นคือการอยู่ตัวหรือ stable ของเนื้อเยื่อนะครับในส่วนของเหงือกที่เรามองเห็นเนื่องจากเราสร้างกระดูกข้างใต้ให้มีความหนาเหมาะสม มีระยะห่างระหว่างรากเทียมที่เหมาะสม การอยู่ตัวของเหงือกอยู่ในสภาพดีครับ อีกเคสหนึ่งครับเป็นคนไข้หญิงวัยห้าสิบสอง เธอทำสะพานฟันหกซี่หน้าบนมาจากต่างประเทศ แต่เธอพบว่ารูปร่างมันใหญ่เกินไปและเธอก็ห่วงว่าฟันเคี้ยวแค่สองซี่จะพยุงฟันหกซี่ที่เป็นสะพานติดกันได้อย่างไรในระยะยาว เมื่อมีการพูดคุยถึงรายละเอียดเราก็ตัดสินใจวางแผนให้เธอใหม่ โดยตัวเขี้ยวเรายังเก็บไว้ครับ ในขณะเดียวกันกระดูกที่เธอเหลืออยู่ไม่หนานัก เราตัดสินใจใส่รากเทียมสี่ตัวนะครับ ตัวขนาดไม่ใหญ่นัก แต่เรามีจำนวนเพิ่มขึ้น แล้วก็คิดจะทำสปลินต์หรือดามติดกันเพื่อช่วยกันรับน้ำหนัก ส่วนซี่เขี้ยวครับ เราอยู่ในภาวะที่จะทำครอบบนฟันธรรมชาติ ขณะเดียวกันเมื่อเราพบว่าเนื้อเยื่อของกระดูกไม่หนาดีพอการปลูกกระดูกแล้วเราเคสนี้เรายังมีการใช้ในส่วนของเนื้อเยื่อสังเคราะห์นะครับที่เขาทำลักษณะฟรีซหรือแช่เย็นแช่แข็งไว้ แล้วเรามาปลูกทับอยู่บนกระดูกเดิมที่มีอยู่เพื่อเพิ่มความหนาของเนื้อเยื่อ จากนั้นครับเราใส่สะพานฟันชั่วคราวกลับไป ภาพใหม่นี้คือภาพที่เราถอดสะพานฟันหลังจากปลูกกระดูกฝังรากเทียมไปเจ็ดเดือนตามสภาวะการเดินทางของคนไข้ที่อยู่ต่างประเทศและพร้อมกลับมารับการรักษาในขั้นที่สอง พอเธอกลับมาเธอมีเวลาค่อนข้างจำกัดครับเธอก็เลยตัดสินใจให้เราพิมพ์ปากบนรากเทียมแล้วเราก็วางแผนกะตำแหน่งเหงือกโดยเลือกแกนฟันเทียมและตำแหน่งของขอบสะพานฟันที่เหมาะสมสุดท้ายภายในหนึ่งสัปดาห์เราก็ใส่สะพานฟันเซรามิกสี่ซี่บนสี่รากเทียมพร้อมกับครอบฟันธรรมชาติ อีกหกเดือนกลับมาครับเธอกลับมาให้เราตรวจเช็คตามสภาวะของการตรวจเช็คสุขภาพฟัน เราก็พบว่าสภาพของเหงือกที่เราได้มีความโค้งนูนอย่างสวยงามมีความหนาเหมาะสมทั้งด้านหน้าและด้านใน และนี่คือภาพหลังจากที่เธอใส่สะพานฟันชุดนี้พร้อมกับครอบบนฟันเคี้ยวแล้ว สิบสอง ปีครับ เพราะฉะนั้นทั้งสองตอนที่เราเคยคุยกันไปว่าใส่รากฟันเทียมอย่างไรให้เหงือกไม่ร่น กุญแจสำคัญก็คือแนวแกนของรากฟันเทียมที่จะใส่ ต้องมีแนวที่เหมาะสม มีระยะห่างระหว่างรากเทียมที่เหมาะสม มีความหนาในส่วนของกระดูกด้านนอกและด้านในที่เหมาะสม ผลลัพธ์ที่ได้อยู่ตัวอย่างเคสนี้ สิบสี่ ปีผ่านไป เราพบว่าประสบความสำเร็จได้อย่างดี ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ ถ้าชื่นชอบเรื่องเล่าผ่านเคส ไม่ว่าจะเป็นงานรากเทียมและจัดฟันที่ผมนำมาเล่าฝากแชร์และกด Subscribe ช่อง YouTube Doctor MEN Mongkol ผมหมอเม่นครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามครับ สวัสดีครับ